ยืดกันเลยนะคะโอ้ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับแชร์สูตรสไลม์ มาในชุดแม่ค้าตลอดเลยนะ แม่ค้าตลาดนัดค่ะ ใครเจอก็ฝากอุดหนุนน้ำเซเลบี้ด้วยเนาะโอเคเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูเลยค่ะนี่ค่ะหนูชื่อยาย่านะคะวันนี้มีสูตรสไลม์จะมาแชร์ค่ะเมื่อปีที่แล้วหนูไม่เคยได้เลยชื่อว่าโกโก้ปั่นวิปครีมค่ะได้แล้วนะคะปีนี้ได้แล้วนะคะ อันนี้ขอทุกซีซั่นเลยขำขำอุปกรณ์นะคะเอาน้ำขุ่นค่ะเอาน้ำใสโลชั่นค่ะ คลิอิค่ะ สีน้ำตาลค่ะผงหิมะนะคะน้ำยาทำสไลม์ค่ะแป้งอะไรก็ได้ค่ะกลิ่นวานิลาค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้แค่งั้นเราไปลงมือทำกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำขุ่นหนึ่งถ้วยคัพค่ะ ด้วยกาวน้ำใสสามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่โลชั่นห้าปื๊ดค่ะ คนก่อนนะขอคนก่อนนะมีความหนืดเล็กน้อยถึงปานกลางทุกคน คิริอินะคะสองปื๊ดค่ะบ้านใครฝนตกบ้างตอนนี้บ้านป้าพาฝนตกหนักมาก มากก็ไก่ล้านตัวตอนนี้อัดประมาณบ่ายสามนะคะบ่ายสามสีน้ำตาลเข้ม หนึ่งช้อนนะคะ นี่วิปครีมวิปครีม โกโก้ค่ะสีโกโก้ค่ะ โอ้หอมมากเลยทุกคนหอมโกโก้สุดๆ เลยนะคะทุกคนเราก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปได้เลย ถ้าได้เราได้มาแล้วนะคะโกโก้สีเข้มมาก Papapha ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาผสมผงหิมะค่ะ มาค่ะผงหิมะ นี่นะคะใส่ผงหิมะสามช้อนค่ะหนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ว่าไงต่อ อ่ะโอเคถ้างั้นเราจะเอาลงไปผสมเลยนะ ถ้าน้องไม่ว่าเราก็จะว่าเอง <laughs> น้องไม่ว่าเราก็จะว่าเอง สีโกโก้มันก็จะ drop ลงด้วยทุกคนจะเข้มๆเนาะก็ดีแล้วที่ใส่เข้ม นี่เราได้โกโก้แบบจุกๆมาแล้วนะคะทุกคนจุกมากเลยเยอะมากเลยนะคะนี่ มาเดี๋ยวเรามาทำตัววิปครีมกันต่อฝุ่นสามช้อนโต๊ะค่ะทุกคน ได้หนึ่งช้อนชา ใช้แป้งข้าวโพดนะ หนึ่ง ขอใส่โลชั่นสองปื๊ดค่ะหนึ่งสองกลิ่นวานิลาตรงนี้นี่เอง ใส่กลิ่นวานิลาใส่ไม่ได้ทุกคนถ้าใส่สีมันจะเปลี่ยน ต้องใส่กลิ่นวานิลาที่ช็อกโกแลตหรืออะไรเนาะ อันนี้คือกลิ่นวานิลาเขามีสีเข้มใส่ไม่ได้จะไม่เป็นวิปครีมนะ โอเคนะพี่พาช่วยนะเพื่อจะไม่ให้แบบว่า สีมันจะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนวิปครีมของเราก็ได้แล้วนะคะติดติดพลาสเตอร์ Papapha ก็นี่เอาโกโก้ใส่แก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป น่ากินไหมคะทุกคนโอ้แล้วก็ใส่ช้อนลงไปทุกคนดูโอ้ยน่ากินมากเลยจะมาเล่นยืดกันเลยนะคะโอ้
Okay.
น่ากินมาก โอ้โห พี่พาให้คะแนนน้องญาญ่าสิบคะแนนเต็มค่ะ อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะวันนี้เยอะมากๆค่ะ นี่รวมๆเล่นกันแล้วก็คือ ปังไม่ไหวปังสุดๆนี่ปังไหมทุกคนดูมันมีความเหมือนเป็นวิปครีมนมสดด้วย วิปครีมตัว แบบวิปครีม original ด้วยนะคะนี่ เรียบร้อยแล้ววันนี้น้องญาญ่ามี คิว แอนด์ เอ ถามพี่พาด้วยถ้ายังไงเราไปดูกันเลยค่ะว่าน้องถามอะไร Papapha บ้างวันนี้ตามไปดูกันเลยค่ะ ยืดปังไม่ไหว ยืดปังจริงจังนะคะนี่มาถึงคำถามแรกเนาะน้องถามว่า พี่พาเคยทำสลามแล้วไม่สำเร็จไหมคะพี่พาเคยทำสิเพราะว่าเคยทำตามฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยที่เขาดูเหมือนใช่อุปกรณ์เป๊ะแต่ว่าทำแล้วไม่เป็นน่ะรู้สึกนะรู้สึกรู้สึกเสียใจอยู่นะคะ อันที่สองพี่พาลืมของไหมคะอูลืมประจำเราก็จะว่าเราแก่แล้วก็อาจจะชอบลืมอ่ะเป็นคนขี้ลืมอ่ะลืมก็ส่วนมากจะโทรศัพท์นี่แหละอะโทรศัพท์วางไว้ไหนอะโทรซิแกโทรซิโทรศัพท์วางไว้ไหนก็จะเป็นแบบนี้ทั้งวันทุกคนเป็นคนขี้ลืมเหมือนกันนะ โอเคคำถามสุดท้ายพี่พาชอบกินอะไรมากที่สุดคะพี่พาชอบกินมังคุดอ่ะพี่พาชอบกินมังคุดชอบกินทุเรียน ถ้าเป็นพวกของหวานก็จะชอบกินบิงซูชอบกินน้ำเซเลบี้เนี่ยถึงขายเนาะก็ชอบกิน ชอบกินเยอะอะทุกคน <laughs> ดูหน้าดิถ้าชอบกินน้อยก็คงจะไม่น่าอย่างนี้ใช่ไหมพี่พาโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะน้องยังย่าบอกเลือกหน่อยเนาะเลือกให้แล้วนะคะนี่ปังมาก ดูนะคะทุกคนปังมากรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะถ้าอย่างคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
<laughs>